สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนครับผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับมื้อนี้แลงนี้ครับพี่น้องบ่ได้พาพี่พาน้องชมบรรยากาศตรงไร่ตรงนาป่าขาวเขียวชอุ่มชุ่มหัวใจครับพี่น้อง <laughs> ฝนตกห่ำครับพี่น้องว่ามันพายุหนียังพันได้หนีอยู่พี่น้องยังมาเซมแสเซมแสอยู่แถมถ่ายพี่น้องมื้อนี้เขาในบ้านเขาในเฮียนครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับมากินข้าวอยู่เฮียนอยู่ซ่านครับมื้อนี้ มื้อนี้ครับย่างปลานิลใหญ่ครับพี่น้องตำบักหุ่งเหิ่มครับมื้อนี้สุดยอดเลยตำบักหุ่งเหิ่มแม่มันสิผู้ตำครับ บ่าวปุ้ยผู้กินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง อ่ะขนออกจักหน่อยครับวัตถุดิบของเฮา จะมันหยังแหน่เนาะอุปกรณ์ การความแซ่บความนัวเฮาครับ อันนี้ครับผักถั่วพูครับพี่น้อง ถั่วพูครับ ข้าวปุ้นครับเนี่ยขาดบ่ได้ครับมีตำบักหุ่งต้องมีข้าวปุ้นเพิ่นว่า อ่ะ ผักกาดขาว ข้าวปุ้นครับพี่น้อง บักหุ่งเหิ่มเนี่ย โอ้น้ำลายแตกเห็นบักหุ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมา สวยผมตำบักหุ่งก่อนครับเนี่ย น้ำลายแตก เอามาเป็นตำบักหุ่ง บักกอกตัวพี่น้องเอ้ย คือสีโคโลซั่นเนาะว่า อ่ะโทษเด้อพี่น้องเด้อ อือหือขอท้ายดีสุด อืม ปลาครับปลา ถอดเสื้อจักหน่อย อืม โอ้อายตัวๆเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่น โอ้เนื้อแน่นปักเลย อืม ข้าวเหนียวพี่น้อง มามาพี่น้องมา สวยมันครับมื้อนี้ตอนแลงๆครับ ตำบักหุ่งเหิ่มครับเหิ่มหุยๆเลย อืม ปลาครับเนื้อแน่นๆ อืม ข้าวปุ้นครับเนี่ยข้าวปุ้น โซ่ใส่นำกันกินกับข้าวมื้อนี้ ในบ้านได้ยินเสียงนกเสยพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนตกริน ไปออกไปกินทุ่งนาไปบ่ฮอดทุ่งนาพี่น้อง ตีรถกลับคืนมาเลยซะเลย จ้ำน้ำมาหน่อย ผู้ใหญ่บ้านกำลังเว้าเรื่อง บุญกฐินครับเพิ่นมาทอดบุญกฐินมื้อนี้ ตำบักหุ่งเหิ่มครับ เช้าใส่ข้าวปุ้นจักหน่อย ถือกันดี <coughs> โอ้ งานบ่เผ็ด ใส่หอมผักชีเลยพร้อม กลางเสียงนกครับพี่น้อง กินในบ้านมันอยากหนวกหูจักหน่อย เสียงนก ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้น เข้ากันดี โอ้ มันบ่เผ็ด คักขนาดพี่น้อง โทษเด้อเอามือพี่น้อง <laughs> ตุเลตุเลใส่กันจักหน่อย สุดยอดเลย มือบ่หมาน <coughs> ตอนบักหุ่งเอาใส่ข้าวปุ้นนำมันยังหมาน ขออนุญาตพี่น้องใส่นิ้วเด้อ มื้อนี้ อืมสามนิ้วพี่น้อง จักเสียงหยังเป็นเสียงหยังพี่น้องในบ้านเป็นบนๆอยู่ ข้าวสิแห้ง น้ำยาเขายังจกเอาไหม ในบุญกฐินครับ <coughs> ตึมตึมข้าง กระมวลแท้ฟองโลขายไอติมพี่น้อง อืม มีทุกรูปแบบครับในบ้าน จะน้อยขายลอตเตอรี่เลย หุ่งเหิมครับหุ่งเหิม โอ้จั่งซี้แล้วตำบักหุ่ง สมคำล่ำลืออยู่ บ่อยากญ้องหูยินดอกว่าย้านเหลิงพี่น้องเอ้ย แม่ถิ่นผู้ตำ อืม ตัวผู้ครับ เก็บตำบักหุ่ง เข้ากันลองซอง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วพี่น้องเอ้ย อืม มื้อนี้เซ็ตสู้บ่มีเด้อพี่น้องเซ็ตสู้ ข้าวปุ้นครับมาเอาอีกสามติ้ว เข้ากัน อืม ลองมากัน <coughs> เว้ย สมัครพี่น้องเอ้ย เอาจัดไปทุกรูปแบบ อืม มาที่ประคันกันซะก่อนว่าพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้ววะเนาะ สาผ้าเขากัน <laughs> โอ้ค่าขนาด อืม ฝากกินพี่น้องนักเลงหลาย ฮะ ตาญาติข้าวปุ้นบ่ฮะ มื้อนี้บ่บุญครับบุญกฐิน ญาติข้าวต้มกันติ นักเลงประจำซอยคุ้มซอยเลยพี่น้อง อืม กลางครับ อืม ได้รสชาติพี่น้อง ถึงหมาคันกัน ลาวก็สิอยากเพราะลาวล่ะคือ คันอยู่พู้นแล้วอย่ามาทางพี่เด้อ หอบปลาแล่นเด้อ <laughs> เอาคัดซี่เอากันพี่น้อง โบ้ยแต่ว่าเสียงหยังบ่เสียงหยัง เพิ่นก็สิม่วน เอาปลากันครับ โอ้ตัวหนึ่งสิหมดพอดีพี่น้อง ที่กับตำบักหุ่งหุ่งเหิ่ม อื้อหือ อืม มีเหรอพี่น้องนักเลง ผักครับผักถั่วพูครับ ตำบักหุ่งเหิ่มสีหวานๆจักหน่อย อืมโอเคขอทา คือไม่หรอพี่น้องคำไว้ครับ บู๊ย เสียงของตัวผู้ขวดดังเอียกๆเลยพี่น้อง อืมบักหุ่งขายดีว่ะพี่น้อง เกลี้ยงก้อนปลาเลย อืม อืมเข้าท่าพี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามที่ชมบ่าวปุ้ยจุ๊ผัก ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้ไว้ส่ำนี้กันพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีมีความสุขครับผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ จิ้วๆฝากนำเด้อพี่น้องมื้อนี้ตำบักหุ่งเหิ่มครับย่างปลานิลสุดยอดเลยผู้ตำ